สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพอกับบ่าวโทนครับในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ นะครับพี่น้องพักเที่ยงครับ ทีมงานช่างก็ พักใต้ต้นมะม่วงนี่ละพี่น้องอากาศก็อบอ้าวครับมื้อนี้ นี่ครับ บรรยากาศแดดเปรี้ยงๆครับ เอาแล้ว เราเห็นรถที่คุ้นเคยมาแล้วครับ โอ้โหวิ่งมาด้วยความเร็ว วิ่งตามก้นกันมาติดๆครับสองคัน มาแล้วครับ มาแล้ว และเขาก็คือ โอ้โหทีมงานทะลุมิติ นี่ครับ มาด้วยความแรงนะครับ แม่ฮักบุรีรัมย์ พร้อมกับพ่อลุงทะลุมิติครับ อ้าวแม่หน่อยกำลังเล่นน้ำพอดีเลย เสร็จแน่ได้ล้างรถแน่รถพ่อลุง <laughs> โดไปตอนรับโดไปตอนรับแล้ว นี่แหละครับความหักแพงพี่น้องเอ้ย คือแม่หน่อยก็ได้โทรหาแม่ฮักนะครับเพราะว่ามี ธุระสิให้แม่ฮักซอย นะครับแม่ฮักก็จากบุรีรัมย์ครับ ระยะทางสองร้อยกว่ากิโลนะครับโดยความหักแพง ของ ทีมพ่อฮักแม่ฮักนะครับอยู่ไกลแค่ไหนก็มานะครับ ขอแค่ว่างนะครับขอแค่มีเวลา ส่วนพ่อลุงนะครับมี คิวมาส่งของหรือว่ามาส่งรถนะครับอยู่ศรีสะเกษพอดีนะครับก็เลยได้แวะมาถ้ามาศรีสะเกษพ่อลุงต้องมานี่ครับน้องอยู่บ่อยู่ก็สร้างพ่อลุงต้องแวะมาครับบางครั้งมาแบบ ไปงานสองมือสามมือบ่ได้พักผ่อน กะกลับมา มาฮอดนี่ สองมือพูด <laughs> ได้อาบน้ำแล้ว <laughs> มาฮอดได้อาบน้ำเลย <laughs> มาถึงเวลาขนาดเลย มาถึงเวลาไปหน่อยก็ลักเล่นน้ำพอดี <laughs> ได้เล่นสงกรานต์ก่อนหมู่แล้วพี่น้อง พอลุงทะลุมิติ มาว่าได้เล่นสงกรานต์เลย แม่ค้าลอตเตอรี่ยื่นเบิ่งว่าบ่ได้เข้าไปดอกว่าซั่น โอ้ เสีย เปิดเปิดออกเทีเดียวเศร้าสีดเลยว่าซั่น สายยางหน่อยเจอสายยางใหญ่ทีเดียว น้ำสีดบ่ออก เออลงรถได้เสร็จเลยเปียกก้อนหมูเล่นสงกรานต์ก้อนหมูครับ นี่แหละครับคือความฮักแพงพี่น้องเอ้ย คือทุกคนนะครับเราพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ เราพึ่งพาอาศัยกันและกันนะครับพี่น้องแต่ละแต่ละคนแต่ละ ท่านแต่ละคลิปแต่ละช่วงเวลานะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้สะดวกเรื่องใดก็ซอยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ เฮาบ่ได้แบบ มาเกาะมาไอ้ตามแบบ หวังผลประโยชน์นะครับนี่คือด้วยความฮักแพงนะครับ ทางครอบครัวน้องกับพึ่งพาพ่อฮักแม่ฮักนะครับทางพ่อฮักแม่ฮักกะคอยสนับสนุนน้องนะครับ ได้รับพลังบวกทางใจนะครับ ทุกคน พึ่งพาอาศัยกันครับนี่คือ เรื่องเล่าวที่เป็นจริงนะครับทางด้านหลังบ้านหรือว่าทางด้าน ที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี บ่เห็นนะครับส่วนที่เห็นทาง คลิปวิดีโอคือไปตามมองหันไปตามมองนี้นั่นก็คือส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าส่วนที่บ่เห็นในคลิปนี่คือส่วนที่เราอยู่กันแบบครอบครัวจริงๆนะครับพี่น้อง ฮักแพงกันอีหลีอีหลอนะครับ ส่วนบ่าวโทนกับหัวหน้าสร้างนะครับคือ กะ พึ่งพาอาศัยกันนะครับพี่น้องสิว่าพึ่งพาอาศัยกันแบบใดเพราะว่าหัวหน้าสร้างเพิ่นมา งานเพิ่นบ่มีจังซี่นะครับเพิ่นก็บ่ได้ ไอ้ ถ่ายคลิปเพิ่นก็มาหาบ่าวโทนนี่แหละ หยอกกันแกล้งกันนะครับถ้าเฮาบ่ คุ้นเคยหรือว่าบ่ใกล้ชิดกันอีหลีก็บ่กล้าเว้ากันหรอกครับ แล้วก็เว้าเพิ่นเว้ามาบ่าวโทนก็บ่ได้เครียดบ่ได้แค้นบ่ได้โกรธบ่ได้เคืองนะครับ บ่าวโทนก็เว้าหยอกเพิ่นนะครับตาม ไอ้ ที่เห็นในคลิปนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ว่าบ่ได้อิหยังหรอกครับเว้าหยอกกันไปเว้าหยอกกันมานะครับ ในความเป็นจริงคือก็นับถือกันคือเก่านะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็รุ่น ลุงรุ่นไอ้ น้าผมนะครับ ก็ส่ำน้าช้างนั่นล่ะผมก็เอิ้นเพิ่นน้าช้างนะครับส่วนเรื่องใดหรือว่าคำใด ที่บ่าวโทนเว้าออกไปแล้วเฮ็ดให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี บ่สบายใจนะครับก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับสำหรับ คำพูดคำเว้าบางเรื่องเนาะครับเนาะเฮาเว้าหยอกกันเล่นแต่ว่าบางท่านบางคนก็อาจจะคิดว่ามันบ่เหมาะสม ก็ขอโทษขออภัยกันเนาะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งพ่อลุงทะลุมิติเพิ่นเฮ็ดอีหยังครับตอนนี้เล่นน้ำแล้ว
แค่หยังเฮา เออมีแค่เฮานะบอก
เอ๊ะอย่าเหยียบเกิบเขามา
แค่ส่วนปลาเฮานี่ โอ้แพดานตรงนี่แหละ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
แพ้เกาะแพ้เกาะ
มันสอนมันบอกเขา
โอ้ยสวนบ่เป็นเนาะสิเฮ็ดให้เบิ่ง
พอลงก็เล่นน้ำสงกรานต์เร็วแท้
เงี้ยวใส่ผ้า
เพิ่นปวดเหี่ยวที่นอกเพิ่นลงไปหั่นน่ะ
เงี้ยวใส่ผ้า
เงาเงาแตกกันเลยทำทายเพิ่นสั่น
มันสิเป็นเงี้ยวไว้มันเป็นเงี้ยวมันเงี้ยวใส่ผ้า
มาฮอดลมาฮอดลงรถได้ได้เปียกเลยว่าซั่น
มันสิแลนเป็นเงี้ยวแม่ว่าอย่าท่าน เงี้ยวแตก
โอ้ยให้หายใจเลย อีเมีย
ใจหัว
กูมีทางว่าหายใจ
บ่ โดโดไปแล้วพุ่นอ้าโดสิเล่นน้ำเลยนั่น
หมวกกับเสือเขากันแน่โอ้หมวก
แว่นแว่น
แบนแบน เอาหมวกเขียวไม่เล่าอีกแน่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้หมดก่อน
หมดบ่ลงน้ำตื้น
เฮ้ยต้องไปซื้อ
โอ้ยเห็น
ดำน้ำ
เห็นตัวตัว เห็นตัวตัวกูได้มาเรียนน้ำไป
นี่จุดเดียวกัน
พี่ยาป่ะ
ผู้สาวมัน
พี่ยาป่ะ
เงี้ยเหี่ยวใจแล้ว
บ่นี่บ่มีผู้ใดได้เล่นนอกจากโดก็ดีดี
น้องน้องเรียนเงี้ยวใจแล้วบอก
แต่ว่าไอ้
โอ้ยหายใจอีเมียนี่
น้องเบียร์ พ่อลุง น้องเบียร์ที่มือนั่น
โอ้ยกูว่าดำน้ำลงมันเห็น
เหี่ยว เหี่ยวแตกแล่นลงสาเลย
เงี้ยวอะไรอ่ะ
ไว้บ่ไว้ เงา
เรียบร้อยเลยพ่อลุง
เงามาลำไว้
เหี่ยวมาแล้ว
เอาเหยียดเหยียดให้มันเบิดถูก
นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วถอย ถอยก่อน อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สำนีสักก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ